สวัสดีตัวเองฮะสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวกันด้วยนะจุดๆนี้นะครับวันนี้มาพบกับรีวิว vivo v7 อ่ะแกะกล่องพรีวิวกันไปแล้วนะครับวันนี้เรามาชมรีวิวกันแบบเต็มๆใครอยากดูแกะกล่องก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับใครอยากดูพรีวิวเครื่องสวยๆฮะก็ทำให้แล้วนะครับอยากดูสวยกันนั้นไป search โปสเตอร์มาดูกันสำหรับ vivo v7 นะครับก็เป็นตัวรุ่นน้องของ V7 Plus นะครับตัวนี้ก็จะมีจอที่เล็กลงมานิดนึงตัดชิปเสียงทิ้งแล้วก็ROM ที่น้อยลงกว่าเดิมแล้วก็แบตที่น้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะฮะแต่ราคาห่างกัน 2,000 บาทเดี๋ยวจะมีโปรมีอะไรมานะครับมันก็จะเป็นราคาที่คุ้มค่ามากกว่านี้อันนี้ราคาเปิดตัวนะครับราคาเปิดตัวจะไปซีเรียสกับมันมากเอาราคาที่ซื้อได้ถูกๆดีกว่านะอันนั้นก็คือตัวตัดสินว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มจริงไหมรูปทรงเนี่ยมาพร้อมหน้าจอ 18:9 นะฮะก็ประมาณนี้จับกระชับพอดีมือมากๆมากกว่ารุ่นพี่ถึงจอมันจะห่างกัน 5.7 กับ 5.99 ก็ตามมันก็รู้สึกได้เลยนะครับความรู้สึกเนี่ยโกหกกันไม่ได้นะฮะ <laughs> รู้สึกดีจับเนี่ยดูดีมากก็พอดีมือกว่าตัวเดิมจริงๆนะฮะชูจุดเด่นนะครับกล้องหน้า 24 ล้านพิกเซลนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของAnTuTu นะครับ AnTuTu vivo v7 เนี่ยทำได้ 55,000 นะครับตัวนี้เป็น CPU Snapdragon 450 ซึ่งจะเหมือนกับเอา CPU 625 มาตัดสเปคลงคือมา drop สเปคลงนิดนึง Snapdragon 450 นะครับแล้วก็ RAM 4 ROM 32 ตัวพี่มันจะเป็น ROM 64 แล้วก็ใส่ SD card ได้ถึง 256 GB กล้องหน้า 24 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลัง 16 ล้านพิกเซลเป็น PDAF อัดวิดีโอได้ที่ 1080p ตัวนี้ไม่มีชิป AK4376A นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้มา 3,000 มิลลิแอมนะฮะแต่แบตอึดมากๆแล้วก็ไม่มี fast charge มาให้ด้วยนะครับบาง 7.9 มิลอันนี้ผมใส่เคสให้ดูเนาะแล้วก็ตัวนี้รองรับ OTG ด้วยโอเคนะครับด้านรูปทรงผมว่ารูปทรงเขาสวยมากๆนะฮะแล้วก็พอดีมือสุดๆเลยประมาณนี้พอดีมือมากๆ touch ติดนิ้วแน่นอนฮะลอง vivo ตัวนี้มาพร้อม Corning Gorilla Glass 4 ด้วยนะครับเป็นกระจก 2.5D แต่คุณไม่ต้องมาลำบากติดฟิล์มเพราะเขาติดมาให้แล้วและ vivo ติดฟิล์มค่อนข้างเนียบมากเป๊ะทุกอันนะฮะจอผมว่ามันจะมีความอมฟ้าหน่อยๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีโหมดข้างล่างให้มาเป็นถนอมสายตาซึ่งผมก็จะเปิดใช้แบบถนอมสายตาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เราปิดก่อนแล้วก็ panel หน้าจอนะครับมันเป็น HD plus panel จอมันค่อนข้างดีดูฮะดำปิดเลยจะเห็นว่าเวลาวางไว้มันจะดูหรูและดูดำปิดอันนี้ไม่ได้ออกมาอวย vivo เลยนะอันนี้ผมเอาตามความ <laughs> ใช้งานจริงๆนะครับหน้าจอมันเป็น panel ที่ดี มีความสว่างสูงนะครับแล้วก็สู้แสงแดดได้ดี แล้วก็สู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะจุดนี้นะครับมีจอเขาสว่างเคลียร์ใสการแสดงผลสีดำก็ทำได้ดีมากเช่นกันนะครับมันจะติดอยู่อย่างเดียวที่บ่นๆก็คือ resolution แต่ถ้าเราใช้ในระยะแบบเนี้ยไม้บรรทัดนะครับหรือว่าระยะตาเรามองเราแยกไม่ค่อยออกอะดิเอาจริงๆนะครับเราแยกไม่ค่อยออกถ้าเราใช้งานแบบธรรมดานะเอางี้ดีกว่าถ้าเขาไม่บอกสเปคว่าเป็น HD Plus ผมก็ว่าเฉยๆแต่นี่คือเวลาเขาบอกสเปคปุ๊บเนี่ยใจมันอคติอยู่แล้วพอใจอคติปุ๊บมันส่งผลไปต่อตาทันทีเลยส่งผลต่อตาเสร็จปุ๊บมันจะมองไม่ชัดทันทีนี่มันเป็นกลไกอัตโนมัติของคนเลยนะครับผมถ้าใช้งานปกติแบบนี้มันสวยอยู่แล้วมันสวยงามมากแต่ผมจะหงุดหงิดตรงอะไรรู้ไหมเวลาเรากดดูรูปฮะสมมติว่าเดี๋ยวเรากดดูรูปสักรูปหนึ่งเนาะเข้าไปที่แกลเลอรี่นะฮะแกลเลอรี่เสร็จปุ๊บเราจะกดดู ผมจะกดดู detail นะครับแล้วเราเป็นคนสายตาสั้นผมเป็นคนสายตาสั้นผมต้องมองแบบนี้ฮะนี่เวลาคนซูมดูท่าแม่งจะต้องเป็นแบบนี้เข้าใจไหมนะส่องกระปอมแม่งเห็นไหม คือถ้ามันเป็นจอ Full HD อ่ะ detail รายละเอียดมันจะคมชัดแล้วมันจะรู้สึกว่าเราถ่ายกล้องมันจะรู้สึกว่าดูดีไปด้วยคือเข้าใจไหมว่าหน้าจอมันจะทำให้เรารู้สึกว่ากล้องเราถ่ายดีจริงๆกล้องเราอาจจะถ่ายดีแต่ถ้าหน้าจอเราไม่ละเอียดมันก็รู้สึกว่ากล้องเราถ่ายไม่ดีมันไม่ค่อยมั่นใจประมาณนี้อันนี้คือความมั่นใจนะคือถ้าเกิดจอมันคมกล้องมันคมถ่ายมาเราซูมดูเฮ้ยแม่งภาพคมมากเลยนะของผมติดอยู่อย่างเดียวเวลาผมดู detail ผมแต่ต้องซูมดูอย่างงี้ฮะแล้วมัน นิดขัดนิดๆอ่ะเข้าใจไหมเลยราคานี้นะฮะก็ถ้าเป็น Full HD นี่ก็คือจะแบบโหดมากเลยนะครับเพราะว่าการ touch การอะไรมันก็ดีตัว GPU ตัวนี้ก็เล่นเกมได้โอเคมากอย่าลืมนะครับว่า vivo ตัวนี้นะครับเน้นรูปทรงที่เป็นรูปทรงแบบใหม่นะการใช้งานด้านกล้องเนี่ยสุดยอดกล้องหน้านี่เทพมากเลยนะครับแล้วก็เสียงดีด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงกันไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือถ้าเราอยากใช้งานได้เต็มหน้าจอเลยนะครับโดยที่ไม่มีปุ่ม3ปุ่มข้างล่างนี้นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าเลย ปุ๊บ แล้วก็ปุ่มนำทางครับให้มันเป็นปุ่มซ่อนการเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับเนี่ยฮะซ่อนปุ่มฟึบมันก็จะซ่อนปุ่มข้างล่างไปฟึบแล้วเวลาเรา back กลับแล้วก็กดอย่างเงี้ยถ้าเราไป home เรากดตรงกลางนะครับถ้าเรากดเมนูขึ้นมาก็กดตรงนี้นะครับซึ่งมันสะดวกมากๆนะครับรู้สึกว่าตัวเองใช้ iPhone X อยู่ แล้วมันทำได้ดีความผิดพลาดในการกดตั้งแต่ใช้มาครับไม่มีสักครั้งที่ไม่ติดเนี่ยกดฟึบเนี่ยออกละมันมีความแม่นยำของซอฟต์แวร์สูงมากนะครับซึ่งมันจะไม่น่ารำคาญบางอันแบบปัดก็ปัดไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เอาไม่ออกอะไรมันไม่ใช่คือ vivo เขา ROM มาทำค่อนข้างดีนี่ต้องขอชมแล้วก็ ROM เขาลื่นมากตอนที่แกะกล่องมาก็เพิ่งจะอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวนี่คือซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากถ้าเราอยากใช้งาน2หน้าจอนะครับให้เราลาก3นิ้วอย่างนี้เห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นแอปตัวแอปที่ทำให้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้ได้แค่บางแอปเท่านั้นนะครับถ้าเราดู YouTube ไปด้วยโอเคการใช้งานมันก็ยังลื่นไหลอยู่อ่ะเราจะพลิกนะครับเห็นไหมฮะ ดูซอฟต์แวร์ฟึบ ฟึบมันจะมีแบบกึกกึกแล้วภาพตัดไม่มีนะครับมันก็จะเป็นแบบโอเคอะคล้ายๆ iPhone นะฮะแบบ feeling การหมุนคือมัน feeling ดีอ่ะเดี๋ยวผมจะดูคลิปไปด้วยอ่ะดูท่านนายกแล้วก็เล่น Facebook ไปด้วยก็ค่อนข้างดีนะผมเล่นอย่างนี้มาหลายวันละ มันก็ลื่นดีนะครับตอบสนองได้โอเคเลย ให้ประมาณ9คะแนนเต็ม10นะครับถ้า10เต็ม10มันต้องลื่นปี๊ดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่าหงุดหงิดครับเล่นได้โอเคเลย
ออกไป
ไม่มีปัญหา
ที่นี่ไม่ต้อนรับอาจารย์
อ่ะ test เสียงลำโพง อ่ะการแสดงผลสีดำเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่จอ HD แบบกากเข้าใจว่าบางคนเนี่ยซีเรียสเรื่องไอเม็ดพิกเซลมากคือมีนิดนึงนี่กูจะต้องตายแน่ๆเลยแต่มันไม่ขนาดนั้นนะครับมันดีอยู่ แต่สำหรับผมผมบอกตรงๆว่าระยะที่ผมดูมันก็คมชัดดีมีก็แต่แบบ ซูมภาพที่บอกไปตอนแรก
ให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ มีมากเมื่อยดังใครเขามีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยมีเงินตรามงกุฎชฎาไม่เหนือกลอย
ลำโพงดังแบบปานกลางเลยครับเสียงดีออกมาไม่ใช่มีแบบ
มาเริ่มจากเราสองเรามาเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทพสองตัวละเพลงสอนอยู่สองคมชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู่มานักคนเลยอยู่กับฉันและลวงฟันไม่จะนักความจนอดทนอีกนิดรักที่นี่ไปติดจานน้องครานคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่อดทนไม่เคยอายจะรักยอดยิ่งไม่เคยดิ่งจนวันตาย
ลำโพงเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานผมให้คะแนนนะ8เต็ม10แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ test กับหูฟัง iPhone ง่ายๆเลยนะครับเสียบฟังมันไม่มีชิปเสียงเหมือนรุ่นพี่ก็จริงแต่ผมฟังมันก็เสียงเพราะนะครับคือมันเพราะมาก vivo อ่ะจูนเสียงมาดีเอางี้ดีกว่าผมเห็นพี่ยามเขามาโพสต์นะว่าไอ้ตัว V7 Plus กับไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับคือถ้าใครไม่ได้หูทองขนาดว่ามันจะต้องแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจิ๊ดๆคือผมก็ว่าคือเสียงมันจูนมาดีฮะทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องถ่ายภาพครับกล้องหน้าเนี่ยทำได้ดีมากๆอันนี้เราจะไม่บอกนะว่าแบรนด์ไหนมันดีกว่ากันเรื่องกล้องหน้าอยู่ที่คนชอบจริตอันนี้กล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ย โอ้โห มันชัดจนแบบไม่รู้จะชัดยังไงอะกล้องหน้าชัดมากนะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมให้นะครับหน้าชัดหลังเบลอผมให้8เต็ม10เพราะว่ามันยังจะมีแบบจุดที่ยังเบลอได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่พวก skin tone เนี่ยผมให้คะแนนค่อนข้างเยอะนะผมให้คะแนนประมาณ9ถึง10คะแนนนะครับเพราะตัวเนี้ยมันจะปรับใบหน้าได้นะครับว่าโทนสีผิวจะเอาแดงหรือว่าจะเอาเหลือง นี่อันนี้คือสีซีดเหลืองธรรมดาพอปรับไปตรงนี้ครับมันก็จะแดงนี่มันจะแดง ก็ผมก็จะปรับแดงๆนะครับเซลฟี่เป็นกลุ่มผสานภาพได้ดีมากนะฮะผสานภาพได้ดีเหมือนซัมซุงเลยผสานภาพได้ดี แล้วก็ประมวลผล process ได้เร็วออกมาเป็นภาพที่ดี เอาเป็นว่ากล้องหน้านะครับเรทราคานี้ผมให้ 15 เต็ม 10 ดีมาก อันนี้อยู่ที่คนชอบนะฮะอยู่ที่คนชอบ แต่ผมถูกจริต ผมเอาไปให้คนที่บ้านเล่นรู้สึกชอบมาก มันดีอ่ะ มันดีต่อใจจริงๆนะครับ มีโหมด HDR HDR นี่ก็จะเก็บส่วนมืดส่วนสว่างขึ้นมา สมมุติว่าคุณถ่ายย้อนแสงมันก็จะเก็บมุดข้างหลังมีก้อนเมฆเนาะ ถ้าถ่าย auto ธรรมดา มันก็จะขาวไปหมดเลย เพราะมัน detect หน้าเรา แต่พอเราเปิด HDR ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเก็บภาพได้ดีขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ HDR กดง่ายด้วยนะ ทีนี้กล้องหน้าครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันสามารถที่จะแตะเลือกโฟกัสได้ แต่มันไม่โฟกัสเว้ย เข้าใจไหม มันไม่ได้โฟกัส มัน fix อยู่แล้ว แต่มันวัดแสงได้นะครับ มันคำนวณแสงได้ แต่มันไม่โฟกัสให้ อันนี้ก็คือผมบอกไว้ แต่ไม่ต้องโฟกัสหรอก แม่งชัด ถ่ายมามันชัด เอาดูดิอ่ะ ผมถ่ายแค่นี้ ชัตเตอร์เร็วมาก กล้องหน้าไม่งุนหงิดนะครับ เนี่ย ชัดนะ ดูดิคิ้ว ก็ระยะชัดนะครับ ประมาณระยะเซลฟี่ประมาณนี้ก็จะชัดปกติเลยนะครับ ไกลๆอะไรก็ชัด ชัดดี กล้องหน้าดีมาก การอัดวิดีโอกล้องหน้าทำได้ดีมาก แบบมันโคตรชัดนะครับ มันโคตรของโคตรชัดเลยอะวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยผม แต่อันนี้แสงน้อยเนี่ยมันจะมีอาการหน่วงๆนิดหน่อย เนี่ยมันจะหน่วง ถ้า vivo ปรับปรุงเรื่องงานวิดีโอได้ดีมากนี่ผมจะเชียร์เต็มที่ครับ บางคนเขาเอาไปไลฟ์เป็นดีเจไงเข้าใจไหมบางคนเขาไลฟ์แสงน้อยคือเขาต้องการจัดห้องให้มันดูสลัวแล้วแบบเต้นเข้าใจไหมเต้น เต้นอะไรประมาณนี้ มันก็ต้องวิดีโอแสงน้อยนี่คือสำคัญมากนะครับ มันต้องลื่นนะ มันต้องลื่นต้อง smooth แต่ตัวนี้มันไม่ smooth อันนี้ก็คือข้อพิจารณา ทีนี้มาดูวิดีโอที่มันมีแสงเยอะๆกัน
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับย้อนแสง
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับ ย้อนแสง
สุดยอดครับ
อันนี้ก็ภาพคมชัดมากๆเลยอ่ะ
นี้ แสงอาทิตย์นะครับ ก็
dynamic ก็เก็บดีนะครับท้องฟ้าเก็บอยู่หมดนะครับ
ภาพชัดมากๆเลยอ่ะ
เพราะเซ็นเซอร์มันค่อนข้างดี
ก็ประมาณนี้ก็ระยะเซลฟี่อ่ะ
เหมือนเอากล้องหลังมาถ่ายกล้องหน้า เอางี้นะฮะ ชัดด้วย แต่นี้มัน
ไม่
คืออันนี้แตะโฟกัสได้เฉยๆนะครับแต่มันไม่ได้ทำอะไรปฏิ
คืออันนี้แตะ โฟกัสได้เฉยๆนะครับ แต่มันไม่ได้ทำอะไรปฏิกิริยาอะไรเลย
อ่ะถ้าเป็นในโหมดของวิดีโอนะครับ มันไม่สามารถที่จะแตะแล้ว ชดเชยแสงใหม่ได้นะครับ มันทำไม่ได้เห็นไหมแตะไปก็เท่านั้นอะโฟกัสก็ไม่ได้นะครับวิดีโอกล้องหน้า fix แล้วก็ไม่สามารถที่จะแตะชดเชยแสงใหม่ได้ แต่แค่นี้มันก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็พอต่อการใช้งาน คุณหาแสงดีถ่ายกล้องมาแม่งชัดมาก แล้วก็เสียงบันทึกมาเนี่ยต้องขอชมตัวนี้มันไม่ได้แบบจึ๊กๆเหมือนตัวเดิม คือเสียงมันดีแล้วดูนะ
ถ้าเป็นในโหมดของวิดีโอนะครับมันไม่สามารถที่จะแตะแล้ว
เสียงคมชัดเลยอ่ะ อันนี้คือดีอ่ะ ก็กล้องหน้าผ่านไปนะครับ ให้ 15 เต็ม 10 ในงานวิดีโอเนี่ยให้ประมาณ 9 คะแนน แสงน้อยแล้วมันหนืดหน่อยๆ ประมาณนั้นนะฮะ กล้องหน้าได้ Full HD นะครับ มาดูในเรื่องของกล้องหลังครับ การถ่ายภาพกล้องหลังผมให้คะแนน 8.5 เต็ม ถ้า 10 นี่คือต้องแบบเทพ แต่อันนี้กล้องถ่ายรูปสวยนะครับ ถ่ายรูปสวยด้วย โฟกัสเก็บรูปทำได้ไวนะครับ ชดเชยแสง vivo เนี่ยมันดึงขึ้นยากดึงขึ้นยากมันมีผลยังไงเวลาเราถ่ายวิดีโอครับผมนี่เวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ไหมปุ๊บแล้วเวลาเราจะชดเชยแสงครับเนี่ยมันดึงกว่าจะขึ้นเข้าใจปะพอเวลามันดึงกว่าจะขึ้นเนี่ยมันทำให้กล้องมันสั่นเพราะว่าเราดึงอย่างเงี้ยเราดึงกึ๊บปุ๊บแล้วมันทำให้กล้องมันสั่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 นนะครับเพราะว่ามันดึงกว่าจะขึ้นนะครับมันไม่ใช่แบบดึงลากขึ้นเลยนี่ก็คือจุดพิจารณานะครับแต่ว่าส่วนมากคนไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่ามันวัดแสงมามันก็ตรงอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่แบบต้องการแบบเพิ่มความสว่างหรือลดความโอเวอร์ของแสงเนี่ยมันก็จะต้องแตะหลายๆทีมันทำให้กล้องมันสั่นไงถ่ายวิดีโอมันจะตึ๊ดๆๆประมาณนี้นะฮะ อันนี้จุดเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกกล้องหลังโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับถ่ายกับคนเนี่ย ได้ครึ่งตัวเลยระยะนะครับกล้องหลังเนี่ย ก็บันทึกได้ Full HD นะครับหมดไปกี่เมกะไบต์นะครับก็จะบอกไว้มุมโอเค วิดีโอครับปุ๊บ วิดีโอไม่มีโฟกัสอัตโนมัตินะครับต้องแตะเอาอย่างเดียวนะฮะก็ในที่แสงเยอะๆเนี่ยอัดได้ดีเสียงดีนะครับเสียงนี่10คะแนนเลยนะครับแต่ว่างานวิดีโอตอนเช้าเนี่ยผมให้ประมาณ 8.5 คะแนนแต่ตอนมืดเนี่ยมันตอนมืดมันหนืดนะครับเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเวลาดึงชดเชยนะฮะพอดึงอ่ะมือไม่ว่าจะดึงเบาแค่ไหนมันก็สั่นถูกไหม เวลาเราเนี่ยผมถ่ายหอไอเฟลเนี่ยแล้วผมอยากให้หอไอเฟลมันสว่างกว่านี้ผมก็จะดึงแล้วมันก็สั่นสั่นสั่นวิดีโอมันก็กลายเป็นวิดีโอสั่นประมาณนี้นะครับกล้องวิดีโอก็ประมาณแต่ก็เขาก็พัฒนาเรื่องเสียงมาแล้วแต่ว่าเรื่องถ่ายตอนกลางคืนเรื่องความ smooth เนี่ยมันยังไม่ได้นะฮะก็ถ้าเกิดใครจะไปใช้ในงานวิดีโอแบบจริงจังไม่ได้นะครับเอาไว้ใช้แบบอัดวิดีโอ ทั่วไปอ่ะชัดคมชัดดีเลยนะครับถ้ามีแสงนี่คมชัดมากเลยนะฮะข้อพิจารณาแล้วก็ว่ากันตามนี้กล้องหลังนะครับโหมดตรงนี้โหมดก็มีอยู่เท่านี้นะครับดูโหมดมืออาชีพครับไปถ่ายไฟไปถ่ายอะไรนะครับดู speed shutter ครับสูงสุด16วิก็จัดมาให้เต็มเหมือนกันนะฮะใช้ได้เต็มที่ตัวนี้เป็น white balance นะครับละเอียดเหมือนกันนะ4,300 4,460K เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเรียงตามนี้ก็ถือว่าให้มาดีนะครับไอ้ตัวนี้นี่ได้ถึงบวก2ก็โหมด auto อ่ะเอาไปถ่ายแสงไฟแสงถนนได้นะครับเหลือเฟือเนี่ยดึงโฟกัสไม่ติดอะไรเห็นไหมฮะดึงปุ๊บกล้องหลังเนี่ย bokeh เนี่ยเขาจะมีบอกว่าให้ ถ่ายภาพวัตถุระยะ2เมตรเพื่อให้ได้ผลภาพถ่ายดีสุดนะครับก็ มันก็จะใช้ซอฟต์แวร์เข้าช่วยนะครับ ได้ประมาณมันก็ถ่ายได้ดีนะครับก็ถ่ายได้ดีเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพตอนหลังนะครับส่วนคะแนนกล้องเนี่ยกล้องหน้าผมให้เต็ม10แน่นอนกล้องหน้าดีมาก อันนี้คือแบบสายเซลฟี่นะครับสายเซลฟี่สายไลฟ์สดเลยคือวิดีโอมันสวยมันถ่ายหน้าสวยมากเอางี้ดีกว่าแล้วกล้องสวยมากอันนี้อยู่ที่คนถูกจริตด้วยนะแต่สำหรับผมชอบแน่นอนนะเพราะว่ามันปรับได้ละเอียดมากกล้องหน้าประมาณนี้นะครับผม10แน่นอนกล้องหลังผมให้ประมาณ8ถ่ายได้ดีนะครับแต่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่แต่ว่าชีวิตประจำวันทั่วไปภาพคมชัดแน่นอนแต่นี่คือเราเทียบกับ rate ราคาซึ่งมันมีเยอะมากๆในตลาดนี่เราก็บอกไปเพราะมือถือเครื่องนึงมันจะทำ perfect อย่างมันไม่ได้แต่ vivo เขาไม่ทิ้งเรื่องกล้องอยู่แล้วกล้องหลังก็สวยกล้องหน้าก็เทพประมาณนี้ก็คือเรื่องของกล้องนะครับผมโอเคครับเรามาสรุปข้อแตกต่างคือมันแทบจะเหมือนตัวรุ่นพี่เลยนะครับแต่ราคามัน drop ลงมา 2,000 ซึ่งมันจะมีผลกับมือ 2 เหมือนกันนะครับมือ 2 ราคามันก็ต้องถูกกว่าตัวรุ่นพี่อยู่แล้วจริงไหมเดี๋ยวผมจะมาพูดอย่างนี้สรุปก็คือว่ามันใช้งานได้ดีพอๆกับรุ่นพี่นะครับดีเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบหน้าจอใหญ่กว่าก็ไป V7 Plus นะครับมีชิปเสียงก็ไป V7 Plus ROM เยอะกว่าไป V7 Plus แบตเยอะกว่าจอใหญ่กว่าก็ไป V7 ส่วนตัวนี้จอเล็กกว่าก็แบตเล็กกว่าก็ลดทอนตามสัดส่วนนะครับก็ใช้งานได้แบตพอๆกันเหมือนกันแต่ผมคิดว่า V7 Plus น่าจะอึดกว่านิดนึงเรื่องหน้าจอเรื่องเสียงก็พอๆกันก็ drop ลงนิดเดียวนะครับแทบไม่ได้เป็นข้อจุดซีเรียสอะไรแล้วก็เรื่องของหน้าจอการจับกระชับมือเนี่ยแน่นอนจับกระชับกว่าตัว V7 Plus นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบจอใหญ่ๆเอาไว้แบบไปแต่งภาพหรือเล่นเกมก็ V7 Plus อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบเลยนะครับกล้องหน้าก็เทพๆเหมือนกันนะกล้องหลังก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันหมดนะครับการสแกนหน้าสแกนนิ้วไวเทพเหมือนกันเลยแล้วก็ ROM ติดมือการเล่นก็โดยรวมของ vivo อ่ะมาตรฐาน vivo ก็คือมันดีอยู่แล้วนะครับส่วนราคาเปิดมานะครับ 9,900 บาทก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีของแถมมีราคาที่ซื้อได้ถูกก็มันก็เราก็หาซื้อได้ในหลายๆที่นะครับบางทีเราซื้อมือ2ได้ราคาคุ้มมามันก็กลายเป็นมือถือที่คุ้มมากถูกไหมเราต้องดูหลายๆอย่างนะครับข้อดีก็เป็นมือถือที่รูปทรงสวยมากนะครับผมเสียงเพราะกล้องหน้าเทพวิดีโอกล้องหน้าก็ชัดมากแล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นเกมกราฟิกระดับกลางๆค่อนไปทางสูงได้สบายๆนะครับ สบายๆเพราะว่ามีหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าพี่อยากได้กล้องสวยด้วยเล่นเกมด้วยคือจะเอาตัวไหนดีเพราะว่าถ้าเป็นกล้องหน้าสวยด้วยได้เล่นเกมได้ด้วยมันก็มีไม่กี่ตัวมันมีน้อยมากเลยนะเลยราคานี้ถูกไหมฮะกล้องหน้าสวยนะเอากล้องหน้าสวยๆด้วยเล่นเกมได้ด้วยมันก็มีตัวนี้แหละเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วคุณก็ไปเลือกเอาไปหักลบเอานะครับเพราะว่ามันมีความชอบของคนมันไม่เหมือนกันเนาะอย่าไปเชื่อใครเขามากครับเงินเรานะครับเราชอบเราซื้อเราก็ใช้เองนะฮะแค่นั้นเอง ส่วนข้อพิจารณาก็มีวิดีโอนะครับในตอนแสงน้อยวิดีโอกล้องหลังก็จะมีหนืดๆเป็นธรรมชาติของเขาเลยเนี่ยประมาณนี้นะฮะ vivo oppo ประมาณนี้แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับถ้าเกิดดูธรรมดามันก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นคนเจ็บซีเรียสมันจ้องดูซูมดูภาพอันนี้คือผมก็ค่อนข้างหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้แบบผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะก็มันแค่ต้องซูมดูภาพแค่นั้นเองมันมีเรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าใครจะดูเรื่องการเล่นเกมของ vivo v7 ก็ไปดูคลิปอื่นที่ test เกมนะครับผมการรีวิวนี้ไม่ใช่ทั้งหมดก็ต้องเข้าไปศึกษาในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับลองดูว่าเฮ้ยมันใช้ดีไหมยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เอาละครับและทั้งหมดนี่คือ vivo v7 สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอเคนะครับมาดูภาพกันนะครับจากกล้องหน้าก่อนเลยกล้องหน้านี่รู้สึก ชอบมากๆนะครับชอบมากๆนี่ มันคมชัดอันนี้โหมดธรรมดานะอันนี้โหมด beauty ธรรมดาไม่ใช่โหมด bokeh นะครับดู การ เกลี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเกลี่ยจนน่าเกลียดอ่ะก็คือผมเป็นคนรูขุมขนกว้างนะครับก็ยังเห็นอยู่แต่ถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยฮะมันโอเคมันน่าเนียนนะครับคือมันดีอ่ะดูความคมชัดนะครับสุดยอดเลยกล้องหน้าเนี่ย คมมากนะครับคมมากแสงสีดีดีดีมากดีมากคือกล้องหน้าเนี่ยเวลาเราจะถ่ายทดลองหลายๆแบรนด์เนี่ยเราต้องถ่ายในหลายสภาวะนะครับเพราะว่ากล้องหน้าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดบอดต่างกันถ้าเกิดเราลองในห้างในช็อปอย่างเดียวมันวัดไม่ได้นะครับมันต้องลองหลายๆอ่ะอันนี้หน้าชัดหลังเบลอมันจะมีรูปที่ใช้ได้ดีมากๆกับรูปที่ยังพอแบบใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ดีมากนะครับออก curve เก็บได้ดีแต่เราไม่ได้มาซูมดูอะไรขนาดนี้ประมาณนี้เห็นไหมมันก็เบลอหลังมันเหมือนใช้กล้องอันนี้ถ่ายก็เนียนดีก็เนียนดีนะครับถือว่าดีมากดีมากในราคาเท่านี้นะฮะไม่เกินหมื่นก็ดีมากHDR อันนี้ถ่ายแบบโหมดธรรมดานะครับ อันนี้ธรรมดาอันนี้ HDR เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันจะเก็บส่วนมันจะดึงบางส่วนขึ้นมาได้นะครับแต่นี้มันย้อนแสงหนักมากจริงๆนะครับมันก็เอาอยู่นะผม แต่ส่วนของผมที่ปิวๆเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะครับเนี่ยมันก็จะเบลอไปหมดเลยจะเบลอไปหมดเลยก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะก็ได้อยู่นะครับได้อยู่อันนี้ผมปรับสี ผิวเป็นสีอมชมพูนะฮะมันก็จะออกมาเป็นโทนแบบนี้เลยยิ่งเป็นผมแดงก็จะเป็นประมาณนี้กล้องมันสวยจริงๆอ่ะ อันนี้คือหยิบขึ้นมาแล้วถ่ายนะกล้องมันสวยนะฮะกล้องมันสวยมากท้องฟ้าอะไรเก็บดีหมดนะครับชอบมากตอนแรกยังไม่ได้ลองกล้องหน้านะถ่ายแต่กล้องหลังก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะรุ่นนี้ก็เฉยๆพอมันลองกล้องหน้ามันสนุกมันถ่ายไปเรื่อยเลยทีนี้ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงคือผมเป็นคนไม่ได้ชอบถ่ายรูปกล้องหน้าแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆมัน create ได้ดีอ่ะเพราะไอ้โหมดมันนั่นแหละแล้วก็ความชัดของกล้องบางทีเราอยากถ่ายรูปตัวเราเราไม่อยากใช้คนอื่นถ่ายเข้าใจไหมเนี่ยคือ feeling ตรงเนี้ยคือถ้าเกิดคุณจะ ทำคอนเทนต์ลง Instagram หรือ Facebook มือถือที่กล้องหน้าสวยๆสำคัญมากๆอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนคนบ้าสเปคจะไม่มีทางเข้าใจนะครับอันนั้นจะสายเล่นเกมอย่างเดียวคือคุณต้องเข้าใจว่าคนเรามันไม่ได้เล่นเกมกันอย่างเดียวนะบางคนมันซื้อไปใช้งานไปซื้อไปไลฟ์สดอะไรอันนี้กล้องหลังนะครับก็ตอนเช้ามันไม่ห่วงอยู่แล้ว detail มันดีเก็บเมฆอันนี้โหมดธรรมดานะฮะอันนี้ HDR ถ้า อันไหนที่มัน รู้สึกว่าสีมันจะเกินหรือว่ามันจะโอเวอร์ไปเนี่ยมันก็จะดึงลงไปอย่างเงี้ยส่วนมาก HDR หลายๆแบรนด์จะเป็นแบบดึงส่วนมืดมาสว่างซึ่งมันจะใช้ได้ ซึ่งมันจะเอาไปใช้กับแสงน้อยได้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ใช่เลยสำหรับ vivo เนี่ย มันไม่ใช่ว่าดึงก็ใช้ได้นะฮะ detail ก็ตอนกลางคืนใช้ได้ดีนะครับประมาณ8เต็ม10อ่ะคือคุณมือนิ่งปุ๊บรายละเอียดมันจะมาเลยเห็นไหมเนี่ย ไกลอยู่นะ ถ้ามือนิ่งๆเนี่ย8เต็ม10เลยนะครับ กล้องมันเป็นกล้องที่คมชัดนะครับแต่ว่ามือต้องนิ่งด้วยการถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ย ตอนแรกเอามาใช้บางทีก็โฟกัสไม่เข้าโฟกัสเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับในระยะ 4-5 เซนแต่พออัพซอฟต์แวร์แล้วก็โอเคมันดีขึ้นเยอะได้เลนส์ตัวใหม่มาก็ลองถ่ายเล่นดูนะครับก็น้อยประมาณนี้ดีถือว่าดีกล้องหลัง8กล้องหน้า15นะครับแล้วแต่คนจะชอบแต่ผมรู้สึกชอบคือกล้องหน้าผมก็ชอบ vivo กับ oppo อ่ะ2แบรนด์ อันเนี้ยถ่ายระยะ 4-5 เซนติเมตรก็ใช้ได้ครับใช้ได้พอมันดึงส่วนมืดมาเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้ มัน over ไปไฮไลท์มันก็จะดึงกลับมา เนี่ยปุ๊บท้องฟ้าเก็บคุณก็ไปแต่งเพิ่มสีสันเอานะครับอย่างผมรีวิว S8 ไปก็ไปดูเอาก็ได้นะครับใช้โปรแกรมในเครื่องแต่งมันก็จะดึง ศักยภาพออกมาได้ดีนะฮะ แต่อันนี้ดึงไม่ได้ค่อยได้มากเท่าไหร่นะภาพของเขานะครับก็ได้นิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้ ตอนกลางคืนก็คมชัดดี ได้เลยนะครับถ่ายหายห่วง ทีนี้ดูงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอ มันจะตอนเช้าเนี่ยสุดยอดเลย
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับ ย้อนแสง อันนี้
สีสันอะไรดีหมดนะครับคุณเอาไปไลฟ์สดนี่คือทำคอนเทนต์สบายมาก
ก็ ภาพคมชัดมากๆเลยอ่ะ นี้นะครับ ระยะชัดประมาณนี้ถ้าถ่ายย้อนแสงเนี่ยแตะหน้าเราปุ๊บมันต้องสว่างใช่ไหมอันนี้ไม่นะครับ แต่มันสามารถชดเชยแสงได้
ดูมิติดู
มันจะดึงขึ้นได้ก็ไม่ก็
สีสันแสงภาพนี่ดีมากเลย
โอเคครับ แตะมา
แต่ว่าพอมันเริ่มแสงน้อยแล้วมันก็จะเบลอๆนะกล้องหน้ากล้องหลัง
มันจะโหดไง แสงเยอะๆมันจะอาจจะทำให้เนี่ยสั่นหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่คือข้อพิจารณานะ ก็ดูเอาเสียงเอาอะไรไปครับว่ามัน โอเคไหมนะครับ ถ้าไปใช้ในการวิดีโอก็ถือว่าใช้งานได้ครับ
กล้องหลังก็พอใช้ได้ครับไม่ได้ดีอะไรโหดอะไรมากนะก็ถือว่าลื่นไม่เหมือนตัวก่อนๆของ vivo อ่ะคือมันกระตุกอันนั้นอ่ะอันนี้คือก็ใช้ได้ นะประมาณนี้งานวิดีโอนะครับโดยรวมแล้วก็ชอบมากนะกล้องหน้าเนี่ยชอบจริงๆมันสนุกสุดๆเลยถ้าคุณไปทำคอนเทนต์นะสุดๆดีมากนะครับโอเคก็ไปลองเล่นดูว่าชอบไม่ชอบอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะว่าเป็นแบบนี้นะครับลองไปเปรียบเทียบไปนั่นไปนี่ดูสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ